คุณคิดว่า เวลาที่คนเราถูกผีหลอก อาจเป็นเพราะความบังเอิญ หรือว่าเราเองที่ดวงซวย บางที่อาจเป็นความโชคดีก็ได้ งงไหมล่ะ <laughs> ผมเองก็งงเหมือนกัน ตามมาฟังเรื่องนี้กันเลย ผมชื่อจอยครับ ปัจจุบันผมอายุยี่สิบกว่าๆโดยทางบ้านมีฐานะค่อนข้างยากจน เลยต้องมาทำงานเป็นคนงานก่อสร้างตั้งแต่อายุสิบห้า ทำมาหลายปีตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นช่างปูน ลูกพี่บอกว่าผมเรียนรู้ได้ไว ผมคิดเองเอาเองว่าผมคงฉลาด ก็เลยแอบภูมิใจเล็กน้อย ผมมีเพื่อนสนิทด้วยกันคนหนึ่งชื่อว่าเจ้าโต เราสองคนจะเหมือนกันอย่างหนึ่ง คือเราจะไม่ชอบกินเหล้า แต่ไปอยู่ตามข้างวงหรือว่านั่งคุยกับเขาได้ เพราะส่วนใหญ่ ผมเห็นพอเมาได้ที่ ก็ทะเลาะกันตีกัน ผมกับเจ้าโตเลยไม่คิดที่จะชอบเหล้าขมก็ขม เสียเงินเปลืองเงินอีกต่างหาก สู้ส่งไปให้ทางบ้านยังดีกว่า งานก่อสร้างนั้นเป็นธรรมดาที่นายจ้างหรือว่าลูกพี่ รับงานได้ที่ไหน พอทำเสร็จ เราก็จะย้ายไปเรื่อย แต่ละแห่งอยู่เดือนสองเดือน หรือบางแห่งเคยอยู่ถึงหกเดือน ถึงปีเลยก็มี จนกระทั่งมีงานไปสร้างบ้านที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ พวกเราดีใจมาก เพราะไปมาหลายจังหวัดแล้วแต่ยังไม่เคยไปทางภาคเหนือสักครั้ง รู้แต่ว่าอากาศดี ผู้หญิงสวย พวกเราต่างก็คึกคัก อยากจะไปกันเต็มทีแล้ว และแล้วก็ถึงกำหนดวันออกเดินทาง ต้องขนคนงานเครื่องมืออุปกรณ์การก่อสร้าง รถหลายคันทยอยกันไป ผมกับเจ้าโตก็ยังตัวติดกันเหมือนเดิม เฮ้ย เห็นพี่นาบอกงานนี้ไปหลายเดือน สงสัยไม่ใครก็ใครคงได้เมียกันมั่งอ่ะ เอ็งว่าไงอะ สนใจเปล่า เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตัวเองยังเอาไม่รอด พี่หนาแกคงอยากอยู่คนเดียวละมั้ง <laughs> เบาๆดิไอ้จอย แกขับรถอยู่เดี๋ยวก็ได้ยินหรอก ขี้เกียจฟังเสียงบ่น เรียกเสียงหัวเราะได้ สามสี่คนที่นั่งอยู่ท้ายกระบะอย่างเห็นด้วยและครื้นเครง เพราะทุกคนต่างก็รู้ว่า พี่หนาแกบ้าผู้หญิง เมื่อถึงจุดหมายปลายทาง หรือสถานที่ที่เราต้องไปสร้างบ้านเรือน ซึ่งมันทั้งลึกทั้งเปลี่ยว เหมือนให้เราเข้าไปสร้างบ้านในป่ายังไงอย่างนั้น พวกเราลงมายืดเส้นยืดสายด้วยอาการเมื่อย เพราะว่านั่งรถเป็นเวลานาน เจ้าโตไม่วายพูดกับผมเบาๆว่า ไอ้จอย ไม่เห็นมีบ้านคนอื่นเลย สงสัยงานนี้พี่หนาแกจะหาเมียไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ย มึงก็พูดไป งานดำเนินไปเหมือนงานก่อสร้างทั่วไป ใช้เวลาหลายเดือนจนกระทั่งงานเสร็จ เจ้าของบ้านชอบมากที่งานออกมาดี สวยงามตามความต้องการของเขา ในวันที่พวกเราเตรียมตัวจะเดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อไปเริ่มงานใหม่ เจ้าของบ้านเขาก็ชวนให้พวกเราไปงานทำบุญบ้านของเขาเสียก่อน คนที่ระริกระลีดีใจก็พี่หนานี่แหละ แกจะได้เจอผู้หญิงเยอะแยะ คืนนั้นเราไปกันสี่คน รถมอเตอร์ไซค์สองคัน ซ้อนกันไป พี่หนาซ้อนรถกับพี่เผือก เพราะแกกลัวเมาแล้วขับไม่ไหว ส่วนผมกับไอ้โตไปด้วยกัน เราปุเลงปุเลงกันไปสองคัน รถก็เก่าๆ ไม่ค่อยจะดีนัก ผมกับโตไม่ชอบกินเหล้าอยู่แล้ว จึงไม่มีปัญหาอะไร ส่วนพี่หนากับไอ้เผือก สองคนทั้งสนุกทั้งบ้ากีบผู้หญิงเมาไม้กัน ผมชวนกลับตั้งแต่สามสี่ทุ่มแล้ว ก็ไม่มีใครยอมกลับ เป็นนั้นว่าป่าเข้าไปเกือบเที่ยงคืน เอาไงดีวะ ทั้งพี่หนาทั้งไอ้เผือก เมาซะขนาดนั้นน่ะ จะขี่รถกลับยังไงวะ เออ ซ้อนยังไม่ได้เลย จอย มึงไปบอกคุณนายว่า ขอให้ไอ้สองคนนั้นน่ะ นอนที่บ้านเขาได้ไหม ดูสิ คนเมาเยอะแยะมันก็นอนรวมๆกันไปเอง เรากลับกันก่อนเถอะ ง่วงจะแย่อยู่แล้ว ไอ้โตออกความเห็น ซึ่งผมเองก็คิดว่าเป็นทางออกที่ดี ซึ่งคุณนายเจ้าของแกก็ใจดีอยู่แล้ว แถมยังบอกให้เรานอนกันที่แถวนั้นก็ได้ ซึ่งผมก็ปฏิเสธไป ไม่เป็นไรครับคุณนาย ผมสองคนไม่ได้กินเหล้า ขับกลับที่แคมป์ได้ครับ ยังไงผมฝากสองคนนั้นด้วยนะครับ พอเช้าคุณนายก็ไล่มันไปได้เลยนะครับ ทางกลับนั้นทั้งมืดทั้งเปลี่ยว ต้องผ่านสุมทุมพุ่มไม้ มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถที่พอส่องแสง แต่ก็ไม่สว่างมากนัก นี่ถ้าเรากลับตั้งแต่หัวค่ำก็ดีแล้วนะ น่ากลัวชิบหาย ไอ้โตนพูด จริงว่ะ คนละเรื่องกับตอนมาเลย ตอนนั้นทั้งเสียงดนตรีทั้งคนอื่นๆที่พากันมาดูไม่น่ากลัว แต่พอเหลือแค่เราสองคนเนี่ย มีเพื่อนสักหน่อยก็ดีนะ เอ้ย ไอ้จอย กูว่าไปทางลัดดีกว่า ถนนก็ดีกว่า เผื่อจะเจอเพื่อนคือรถคันอื่นมั่ง ไอ้โตมันออกความเห็น ผมก็เห็นดีด้วย เลยเลี้ยวตัดเพื่อออกถนนอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นทางที่ดีกว่าสำหรับรถเก่าๆของเรา พอวิ่งขึ้นถนนได้สักพัก ก็มองเห็นข้างหน้าที่มีข้างทาง มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ ไอ้โตมันดันพูดขึ้นมาว่า ไอ้จอยนั่นไงเพื่อน มึงชวนไปด้วยดิ อยากมีเพื่อนไม่ใช่เหรอ โอ้ย มึงนี่ปากหมาสุดๆนะไอ้โต เฮ้ย แต่เขาก็มาเดินทำไมคนเดียวกลางดึกแบบนี้วะ ผมบ่นไอ้โตพอดีจังหวะที่รถเรากำลังจะผ่านผู้หญิงคนนั้นพอดี พอเข้าใกล้ก็มองเห็นได้ชัดเจนเป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ผ้าถุงลายดอกแต่ใส่เสื้อแขนยาวสีดำพอรถเราเข้าไปใกล้ไอ้โตก็ร้องทักว่า น้อง ทำไมมาเดินอยู่คนเดียวครับ ผมจะถามว่าเส้นนี้ลัดไปบ้านปึกได้ใช่ไหมครับ หญิงสาวหยุดเดินแต่ไม่ได้หันหน้ามามองเรา ผมที่ยาวบวกกับความมืดทำให้ไม่เห็นหน้าเธอชี้มือไปข้างหน้าแต่อยู่ๆไอ้โตมันคิดอะไรก็ไม่รู้มันเลยพูดขึ้นมาว่า บ้านอยู่ไหนน้อง พวกผมไปส่งให้ไหม รับรองไม่ทำอะไรไม่ดี นั่น ความคิดวิญญาณบ้าผู้หญิงของพี่นาเขาสิงมันแน่ๆ ผมอยากจะด่า เราไม่ใช่รถเก๋งนะเว้ยแค่รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆมึงจะเอาเขาซ้อนไปเขาจะไปเหรอ แต่ยังไม่ทันที่ผมจะพูดอะไรผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามา และพูดด้วยเสียงที่หวานๆว่า ไปส่งจริงๆนะพี่จ๋า เราสองคนเห็นเต็มตา หญิงสาวหันหน้ามาเป็นใบหน้าของผู้หญิงแก่ที่เหี่ยวย่น ราวกับอายุสักร้อยปี แต่เสียงนั่นเป็นสาวรุ่นๆผมกับไอ้โตร้องเสียงหลง โอ้ยเฮ้ยผีหลอกเว้ยไม่เอาไม่เอาไอ้จอยไปเร็ว รอก่อนรอด้วย จะไปส่งไม่ใช่เหรอพี่จ๋า รถแทบจะล้ม ผมบิดรถหนีไม่คิดชีวิต แต่รถก็แล่นเหมือนกับคลาน เสียงไอ้โตทั้งร้องทั้งเร่งแหกปากโวยวาย นางผีนั่นก็ยิ่งเดินตามพร้อมกับกวักมือร้องเรียกไปด้วย รอด้วย ไปด้วย ไปส่งหน่อยพี่ เร็วๆไอ้จอย มันจะถึงตัวกูแล้วเร็วๆโอ้ยตายตายกูไม่น่าเลยมึงบิดเลย โอ้ย กูก็บิดอยู่เนี่ย รถมันไปได้แค่นี้อ่ะ มึงก็หันไปไล่มันสิ โอ้ยไปไปไปไม่ต้องตามมานะ เป็นความชุลมุนวุ่นวาย ทั้งร้องด้วยความกลัว ทั้งเถียงกันทั้งเร่งแต่ผีตัวนั้นมันแค่เดินแต่ทำไมมันเกือบจะทันรถเรา ผมพยายามตั้งสติกลัวรถจะล้ม แต่ไอ้โตมันกรี๊ดขึ้นมาแบบแต๋วแตกมันกอดเอวผมแน่นหลับตาปีล่องมาว่า ไอ้จอย มันกระโดดขึ้นมานั่งข้างหลังกูแล้วเนี่ยโอ้ยตายตายแน่ๆกู ผมแข็งใจหันไปดู ไม่มีใครนอกจากไอ้โตคนเดียว ผมเลยแหกปากตะโกนไปว่า มึงหยุดร้องก่อนได้ไหมไอ้โตมีใครที่ไหนล่ะข้างหลังมึงอ่ะมันไม่มีใครมันไม่ตามมาแล้ว คราวนี้เสียงไอ้โตร้องให้ดังลั่นแบบคุมสติไม่อยู่ แต่มันก็พูดด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า ไอ้จอย มันไม่ได้ซ้อนท้ายกูตอนนี้ แต่มันยืนดักอยู่ข้างหน้ามึงนั่นไง ไอ้จอย พอผมหันไปมอง ผมกลับเห็นเหมือนคนกำลังนอนขวางอยู่กลางถนน แต่รถก็เบรกไม่ทัน ผมหลับตาปี รถพุ่งผ่านร่างนั้นไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอหลุดตรงนั้นไปได้ เราต้องหยุดรถและไปยืนหอบหายใจ เพราะรถสายคันเร่งขาด ความซวยมาเยือนไม่หยุดไม่หย่อน ผมมองซ้ายมองขวาตลอดเส้นทาง ไม่มีรถผ่านสักคัน ไม่มีแม้บ้านคน พอจะมองเห็นแถวริมถนน เราต้องเข็นรถแล้วก็เดินเหลียวหน้าเหลียวหลัง ผมควักสร้อยพระที่ห้อยคอเอาออกมาไว้ด้านหน้า ส่วนไอ้โตไม่มีพระหรืออะไรเลย มันเดินแทบจะขี่คอผม สวยแล้ว แล้วทีนี้เราต้องเข็นรถ ตัวเองก็เอาแทบไม่รอด เวรกรรมกูแท้ๆ ไม่น่ามาทางนี้เลย แล้ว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 ถ้ามันตามมาล่ะไอ้จอย นี่ก็มึงเล่นไปพูดถึงมัน อย่าพูดสิว่าไอ้ห่าเอ้ย แค่นี้กูก็กลัวจนขี้จะแตกอยู่แล้ว ผมทั้งด่าทั้งบ่นจากความกลัว กลายเป็นความโมโหบ้าบิ่น เพราะมันหมดหนทาง ต้องเผชิญหน้ากับผีตัวนั้น ถ้ามันยังไม่เลิกหลอก กูว่าไม่ไกลนะ เดี๋ยวก็จะถึง กูจำป้ายตรงนั้นได้ ไปอีกหน่อยก็จะถึงแคมป์เราแล้ว ที่จริงผมไม่รู้หรอกว่า เราหลงทางหรือเปล่า พูดมั่วๆไปอย่างนั้นเอง เราสองคนกึ่งวิ่งกึ่งเดินเข็นรถ ถามว่ากลัวไหม สุดๆเลยครับ แต่มันจำเป็น อยู่ๆ รถก็หนักขนาดช่วยกันเข็นสองคนยังแทบไม่ไป เหมือนมีคนขึ้นนั่ง แต่ก็ไม่มีใคร ก็เข็นไปด่ากันไป ผมสุดจะทนเลยโพล่งออกไปว่า เอาเลยมึง มึงอยากหลอกอยากอะไรก็เชิญเลย กูกลัวจนกูไม่กลัวแล้ว เอาเลยเชิญหลอกตามสบายมึง แล้วกูจะแข่งให้มึงไม่ได้ผุดได้เกิดเลย เสือกหลอกกูดีนัก กูไปทำอะไรให้มึงวะ กูชักเลือดขึ้นหน้าแล้วนะเว้ย ไอ้โต มึงไม่ต้องไปกลัวมัน กูจะแข่งแม่งมันเลย ได้ผลครับ รถที่หนักเหมือนมีอะไรมานั่งทับ กลับน้ำหนักปกติ เบาเหมือนเดิม ไอ้โตร้องห้ามผมเสียงหลง เฮ้ยไอ้จอย มึงจะบ้าเหรอไปท้าไหมมันมาหลอกนี่นะ เออ กูนี่แหละ มึงแน่จริงมึงมาหลอกเลย กูจะสาปแช่งให้ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ไอ้โตเงียบกริบ มันงงในความบ้าบิ่นของผม ในที่สุด เราก็เดินกันมาจนถึงแคมป์ที่พัก หมาพากันเห่าหอน ต้อนรับผมกับไอ้โตอย่างเกลียวกราว รุ่งเช้า ผมบนหัวไอ้โต กับของหัวผม ร่วงเป็นหย่อมๆ นี่แหละมั้งที่เขาเรียกว่า ผีหลอกจนผมร่วง ดีนะไม่หัวโกรน แต่ก็ว้าแหว่ง เหมือนว่าหนุ่มว่าแทะ เราสองคนต้องใส่หมวกปิดบังไปพักใหญ่ เราเอาเรื่องที่เจอมาเล่าให้พวกผู้ใหญ่กับเฒ่าแก่ฟังเขาพากันขำว่าถนนเส้นนั้นผีดุเขาไม่ผ่านกันในเวลากลางคืน ผมเห็นบรรดาพวกผู้หญิงที่เป็นคนงานด้วยกันซุบซิบที่ไหนได้เอาเลขทะเบียนรถไปซื้อหวยได้เลขท้ายสองตัวกันคนละสิบยี่สิบผมไม่รู้ว่าผีให้โชคหรือเปล่าแต่มันก็หลอกเราซะโชคเหงื่อเลยครับนี่แหละเรื่องที่ผมกลัวจนโกรธเลยถึงผีจะหลอกแต่ก็สนุกสนานไปอีกแบบนึง สวัสดี มันน่าเสียดายเหลือเกิน วัยนั้นยังสดใสสวยงาม น่าจะก้าวเดินไปข้างหน้าช่วยเหลือสังคมได้ แต่อนิจจัง ชีวิตต้องมาจบลงในวัยที่กำลังจะก้าวไกล สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ในโลกกลมๆใบนี้ มีอะไรแปลกๆที่หลากหลาย แต่ละชีวิตต่างก็มีวิถีทางแตกต่างกันไป มันขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรม ใครกรรมหนักกรรมเบาที่ติดตามตัวของแต่ละบุคคลมาตั้งแต่อดีตชาติตัวของบุคคลเรานั้นไม่อาจจะทราบได้เพราะว่าเป็นกรรมเก่าที่ตามติดตัวเรามาให้ได้ต้องชดใช้ มีคนดีก็ต้องมีคนชั่วปะปนกันไป คนเราเห็นใบหน้าสวยงามแต่เราไม่อาจมองเห็นหัวใจที่อยู่ข้างในเขาได้ ชีวิตของเรานั้น มันช่างแสนสั้นสิ้นดี ในเมื่อเรารู้ตัวว่าผิดควรรีบแก้ไข ในขณะที่เรามีโอกาส แต่ถ้าปล่อยให้กาลเวลาผ่านไปจนกระทั่งเราหมดโอกาสที่จะสร้างความดีเพราะเราไม่รู้วันตายของตัวเราเองบางคนนั้นตายก่อนวัยอันควร มันช่างน่าเสียดายเหลือเกิน วัยนั้นยังสดใสสวยงาม น่าจะก้าวเดินไปข้างหน้า ช่วยเหลือสังคมได้ แต่อนิจจาชีวิตต้องมาจบลง ในวัยที่กำลังจะก้าวไกล สาเหตุเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากวิบากกรรมของแต่ละบุคคล ที่ไม่ยอมปล่อยเวลาให้เราได้สร้างความดีต่อไป เป็นเพราะกรรม กรรมแท้ๆความตายช่างไม่เคยละเว้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ มือของมัจจุราชยื่นมาถึงได้เสมอ ในเมื่อกฎแห่งกรรมนั้นตามทัน กิจสาวสวยอายุยี่สิบเรียนอยู่มหาลัยมีชื่อเธอเรียนดีขยันมากเธอรักพ่อแม่ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางพูดจาดีอ่อนหวานผู้คนรอบข้างรักใคร่เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนเอื้อเฟื้อต่อทุกๆคน บอกได้ว่าเธอน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสให้ทุกคนจนกระทั่งเธอเรียนจบและเธอได้แต่งงานกับชายหนุ่มที่ดีพร้อมทุกๆอย่าง ทุกๆคนเห็นว่าเธอช่างโชคดีแท้ เธอแต่งงานได้สามปีดูเธอมีความสุขดีเพียบพร้อมไปทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มีอยู่วันหนึ่งบังเอิญคิงชัยสามีของกิจนั้นต้องเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัดหลายวัน กิจจึงถือโอกาสกลับไปค้างกับแม่เพราะว่าเธอนั้นติดแม่มาก ตอนเช้าเธอเข้าไปกอดนางโฉมผู้เป็นแม่ท่าทางของกิจนั้นเหม่อลอยแล้วก็พูดกับผู้เป็นแม่ว่า แม่ หนูจะไปซื้อกับข้าวสักหน่อย ถ้าหนูไม่ได้กลับ แม่ช่วยทำบุญให้หนูทีนะเงินอยู่ในห้อง นางโฉมก็ยิ้มเพราะไม่คิดอะไร กิจเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินย้อนกลับมาหานางโฉมผู้เป็นแม่แล้ววิ่งเข้าไปกอดซบหน้าลงที่อกเงยหน้ามอง หนูรักแม่มากนะ ไม่อยากจากแม่ไปเลย นางโฉมลูบหัวลูกสาวแล้วก็บอกว่า รีบไปรีบกลับนะลูก แม่รอกินข้าวกับลูกนะ กิจยิ้มให้จืดๆแล้วก็กอดนางโฉมไว้แน่น ก่อนที่เธอจะเดินจากไป แล้วหันมามองผู้เป็นแม่ จากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป นางโฉมกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ จู่ๆก็มีรถตำรวจเข้ามาจอด แล้วก็บอกกับนางโฉมว่า กิจถูกรถปิกอัพชนร่างกายกระเด็นไปตกอยู่ข้างทาง ข้อหักหมุนรอบได้แขนซ้ายขาด ซี่โครงหักตามปอดขาดใจตายคาที่ นางโฉมทรุดหวบลงกองกับพื้นหมดสติไป มารู้สึกตัวอีกทีพบลูกชายนั่งอยู่ใกล้ เสียงนายดาบทวีเตือนให้รีบไปดูศพและสถานที่เกิดเหตุ ทั้งหมดจึงเดินทางไปยังจุดที่เกิดเหตุ ศพยังอยู่ที่เดิมกลุ่มไทยมุงต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา โดมกับนางโฉม แหวกกลุ่มคนเข้าไปด้วยหัวใจที่ปวดร้าวแทบแหลกสลาย ศพของกิจนอนจมกองเลือดอย่างน่าอนาถที่สุด นางโฉมร้องไห้โฮอย่างน่าสงสาร โธ่ลูกเอ้ยไม่น่าเลย เพิ่งจะไปจากแม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี่เอง พูดได้แค่นั้น ลำคอก็เริ่มตีบตัน น้ำตาเริ่มหยาดหยดลงไปตามร่องแก้มที่มีรอยเหี่ยวย่นของวัยชรา นึกไม่ถึงว่า ลูกอายุยังไม่ถึงยี่สิบห้าแค่ยี่สิบสามเท่านั้น ต้องมาตายอย่างน่าอนาถเหลือเกิน โดมตรงเข้าไปประคองผู้เป็นแม่ ในใจนั้นสุดแสนจะสงสารน้องสาวคนเดียว ตลอดระยะเวลาที่เติบโตมาด้วยกัน น้องสาวไม่เคยทำเรื่องเลวร้ายอะไรเลย ทำไมต้องมาตายโหงอย่างนี้ เวรกรรมอะไรเนาะ โดมกัดฟันข่มความรู้สึกพยายามปลอบโยนผู้เป็นแม่ ในขณะที่หน่วยกู้ภัยอุ้มร่างของกิจนั้น ก็ได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายและเสียงต่อสู้ โฉมหันไปดูก็เห็นว่าชายหนุ่มวัยรุ่นแต่งตัวดีก็นึกรู้ได้ทันทีว่ามันต้องเป็นตัวการที่ทำให้กิจต้องตาย ชายคนนั้นถูกกลุ่มชายฉกรรจ์จับตัวแล้วก็ลากมา โดมข้างแค้นแล้วก็โกรธจัดลืมตัวกระโดดเข้าไปตบหน้าชายหนุ่มคนนั้นอย่างเดือนดานใจ นางโฉมตรงเข้าห้ามลูกชายบอกว่าหยุดเถอะ ใครทำกรรมอะไรกรรมนั้นต้องตอบสนองมันเองอย่าจองเวรมันเลย โดมน้ำตาไหลพรากแค้นใจยังบอกไม่ถูก มัน มันชนน้องสาวผมจนตาย และยังทิ้งรถหนีไม่ยอมรับผิดชอบ โดมโวยวายขึ้นมาแต่มันก็ไม่ช่วยอะไร เพราะว่ามันหนีไม่รอดเพราะผู้ที่พบเห็นช่วยกันตามจับมาได้ หน้าตาของเขาบวมปูดเพราะว่าถูกชาวบ้านแถบนั้นซ้อมเสียจนอ่วม ศพของกิจตั้งโดดเด่นท่ามกลางความมืดสลัวของแสงไฟฟ้า ภายในวัดพญาปลาคลองสิบสาม บรรยากาศมันช่างแสนวังเวง ประกอบกับเสียงเพลงพญาโศกอันเยือกเย็นโหยหวน สามีของกิจเดินคอตกขึ้นไปจุดธูป นั่งอยู่หน้าศพของกิจภรรยาสุดที่รักและก็แสนดี กลิ่นธูปและควันเทียนลอยอ้อยอิงและกลืนหายไปกับบรรยากาศอันแสนเศร้าสลด เสียงพระสวดดังแว่วคิงชัยก้มหน้านิ่งอยู่หน้าศพแล้วก็เงยหน้ามองรูปของกิจ รูปของกิจใบหน้านั้นดูเศร้าๆเหมือนกำลังจ้องมองคิงชัยด้วยความอาดูรและก็ห่วงใย ชั่วครู่แม่โฉมก็พูดขึ้นด้วยเสียงปนสะอื้น คิงชัยหันมามองเห็นใบหน้าของแม่โฉมนั้น นองไปด้วยน้ำตา ดวงตานั้นบวมปูดแดงช้ำ แม่เสียใจลูกเอ้ยกิจไม่น่าเลย พูดได้แค่นั้น แม่โฉมก็ทรุดหวบลงไปอีก คิงชัยต้องประคองเขาเอาไว้ โดมผู้เป็นพี่ชายบีบไหล่น้องเขยอย่างปลอบโยน ทั้งสองได้แต่สบตากันอย่างมีความเข้าใจ วันเวลาผ่านไป ทุกคนยังคิดถึงจิตผู้อาภัพและชีวิตอันแสนสั้น คิงชัยเองก็ยังไปมาหาสู่แม่โฉมอยู่เสมอ เวลาผ่านไปอีกวัยรุ่นคนที่ขับรถชนจิตตายนั้น เขาสำนึกผิดไปบวชเพื่อที่จะไถ่โทษของตัวเอง พระอาคมบวชถึงห้าพรรษา รู้ว่าบาปกรรมที่เขาได้ทำไว้นั้น มันต้องชดใช้ และต้องดำเนินไปตามเส้นทางของกฎแห่งกรรม จำทำความดีลบล้างกันนั้น มันไม่ได้หรอกแต่ก็อาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ อาคมได้ลาสิกขาแล้วก็มากราบเท้าของแม่โฉมเพื่อขออโหสิกรรม แม่โฉมก็อโหสิกรรมให้เพราะมันอาจเป็นบ่วงกรรมของทั้งสองคน ที่ติดตามมาให้ชดใช้ในชาตินี้ ไหนๆจิตก็ตายไปหลายปีแล้ว การเวลาผ่านไปอีกเวลานี้แม่โฉมชราภาพลงไปมาก ดวงตาก็ฝ้าฟาง เปรียบไปแล้วก็ใกล้ฝั่งเต็มที่เดินก็ไม่ค่อยจะไหว โดมเวลานี้แต่งงานมีลูกสองคนแล้ว ส่วนอาคมไปทำไร่อยู่ระยอง และได้ทราบข่าวตอนหลังสุด เขาได้รับอุบัติเหตุขาซ้ายหักต้องใส่เหล็กแขนขาดแค่ข้อมือ ทำงานไม่ได้ นี่แหละคงเป็นบ่วงกรรมที่เขาได้ทำเอาไว้ ถึงแม้ว่าได้บวชแล้วก็ตามแต่ก็หนีไม่พ้นบ่วงกรรม เขาต้องชดใช้กรรมที่เขาได้ทำเอาไว้ แม่โฉมยกมือขึ้นท่วมหัว อโหสิกรรมให้ ไหนๆการเวลาก็ผ่านไปเลยแล้ว การเวลาเปลี่ยนไปจิตใจของคนก็เปลี่ยนไปต้องรีบทำความดีเอาไว้ ก่อนที่จะหมดโอกาสที่จะได้ทำความแก่ได้มาฟรีๆความดีเราต้องรีบทำถึงจะมีเครื่องเพชรเครื่องทองไว้ในตู้ประดับบ้าน เปรียบไม่ได้เท่ามีธรรมไว้ประดับใจ นี่คือสิ่งที่ประเสริฐ และบริสุทธิ์ที่เราควรพึงมี ความดีไม่เสียหลาย ช่วยเราให้พ้นความทุกข์ มนุษย์เราถ้ามีหิริโอตตัปปะ คือธรรมค้ำจุนโลกทุกๆชีวิตย่อมมีความสุข ต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าชาติใดศาสนาใดเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดคือคำสั่งสอนขององค์พระศาสดาของเรา คือทำดีได้ดีบางคนก็พูดว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน นั่นมันคือคำพูดของคนที่เห็นแก่ตัว เปรียบเช่นนายอาคมในเวลานี้อีกไม่นานนักอาคมได้รับอุบัติเหตุตรงทางโค้งหักศอกเป็นรถปิกอัพแหกโค้งมาชนเขาอาการสาหัสเขาต้องนอนทรมานอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวัน ในที่สุดอาคมก็จบชีวิตลง ทุกอย่าง ล้วนต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ต้องพบกับจุดจบของชีวิตด้วยความทรมาน อย่างเช่นอาคม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ สุดท้ายคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดี